อดขำไม่ได้ จ๊ะอาร์สยามเต่งตัวเป็นคังคุไบเต่ทำไมออกมาเหมือนลำยอง กำลังมาแรงมากจริงๆสำหรับภาพยนตร์อินเดียเรื่องคังคุไบกฐิยาวาฑีหรือในชื่อไทยว่า หญิงแกร่งแห่งมุมไบที่เพิ่งจะเข้าฉายบน Netflix เรื่องราวเกี่ยวกับนายหญิงจากซ่องโสเภณี ราชินีเซ็ก เวิร์กเกอร์ที่เรียกร้องสิทธิสตรีและผลักดันอาชีพขายบริการให้ถูกกฎหมายในอินเดีย ที่สร้างจากเรื่องจริงโสเภณีที่ต่อสู้เพื่อสิทธิโสเภณีในยุค 1960 ล่าสุดนักร้องสาวสุดเซ็กซี่อย่างจ๊ะอาร์สยามได้โพสต์ภาพของตัวเองที่ cover เป็นคังคุไบ โพสต์ภาพนี้เธอได้ระบุแคปชั่นว่า เมื่อฉันอยากเป็นคังคุไบแต่ทำไมกลายเป็นลำยอง จะฮาขนาดไหนวันนี้ทีมงาน Sbb Daily ได้นำภาพนั้นมาให้ได้ชมกันด้วยค่ะ